สวัสดีครับ ผมปอยฝ้ายมาลัยพรครับสำหรับท่านใดนะครับ ซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับการติดสุราอยากเลิกเหล้าอยากเลิกสุราครับ หรือสารเสพติดชนิดอื่นกะใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ของผมเองครับ มีชื่อว่านี่ครับกรีนพัดมีชนิดน้ำและก็ชนิดเม็ดเป็นแคปซูลนะครับกับในเลยครับมิกไดพัดนะครับมีอยู่สามตัวพี่น้องครับมีอยู่สามตัวการกินก็กินง่ายๆครับโดยเฉพาะนี่นะครับอ่ากรีนพัดนี่ครับนี่สำหรับผู้ใดอยากฟื้นฟูด้วยตนเองนะครับสิบ่ได้ไปหาหมอตัวละพี่น้องสิบ่ได้เสียเงินเสียคำหลายพี่น้องครับนี่เลยครับผสมกับน้ำจัก จืดสองจืดสามจืดพี่น้องสังเกตเบื้องน้ำนี่เอาเด้อครับคันอาการมันแห้งแห้งๆกับเบื้องเอานะครับนี่นี่ก็ผสมกับน้ำได้เลยนะครับ นี่เขย่าให้เข้ากัน นี่ครับ นี่เห็นบ่พี่น้องกินง่ายๆ นี่ครับ กินง่ายครับพี่น้องกินกับบริฉุนเด้อพี่น้องเด้อเพื่อสุขภาพตัวนี้ก็คือ เป็นการขับสารพิษออกจากร่างกายนะครับนะและก็อันนึงกับฟื้นฟู ซอยลดอาการลงแดงครับพี่น้อง สิ่งดีๆจังซี่ ผมอยากบอกเรา บอกกล่าวพี่น้องครับอยากแนะนำให้พี่ให้น้องซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของผมเองครับนำเสนอได้เลยครับถ้าพี่น้องสนใจนะครับสามตัวเนี้ยนะครับสามตัวนี้ จัดโปรให้พี่น้องเขาเลยครับ ในราคาหกร้อยเก้าสิบบาทครับพี่น้องสนใจ ทักแชทกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเออ inbox กันเข้ามาสั่งซื้อได้เลยครับอยากให้พี่ให้น้องก็เข้าเศร้าเก็บเศร้าป่วยครอบครัวก็สิได้อบอุ่นผัวเมียก็สิบ่ได้ผิดบ่ได้ทะเลาะกันสารเสพติดทุกชนิด ล้างได้เลยครับพี่น้องครับด้วยกรีนพัดปล่อยฝ่ายมาเลยพรครับ ฝากไว้นะครับพี่น้องครับขอบคุณครับ